ปลายักษ์เต็มทะเลสาบเนี่ยแต่ปลาตัวเนี้ยผมยังไม่กล้าปล่อยเลย คือไม่มีอะไรในสภาพแวดล้อมธรรมชาติเขาอะทำเขาได้แล้ว
รู้ไหมมันเดินบนบกด้วย
พี่โม
เนื้อแน่นดีเนาะ
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเคอรุณสวัสดิ์นะครับ สาระตั้มนี่ก็กำลังจะออกจากบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมไปประชุม แต่สำหรับคลิปวันนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากตอน feedback ที่ดีจากตอนมาเวลที่ผมกับพี่ปูมไปจ่ายตลาดกันแล้วผมก็ลองเอากบนาเนี่ยแหละขึ้นไปทำเป็นสไตล์แบบอาหารเหมือนคล้ายๆโอมาคาเสะเป็นคอร์สรังสรรค์ยังไงให้ มันมีคุณค่าได้มากขึ้น โดยเฉพาะวัตถุดิบที่บางที่เนี่ยเขามองว่าเป็น เรียกว่าเป็น pest หรือว่าเป็นสิ่งที่ทำลายระบบนิเวศก็ได้ นี่จำได้ไหมเอ่ย อันนี้ก็ บ่อจูราสสิกพาร์คของเรานะครับ ที่พี่ภูมิตั้งชื่อไว้
นี่คือบึงจูราสสิกปาร์ค
nichadathani นะครับ บ้านเช่าบ้านขายยังมีอยู่คอนโดด้วย เดี๋ยวขึ้น IG ไว้ <laughs> เผื่อใครสนใจ วัตถุดิบที่เราจะทำวันนี้เนี่ยเป็นวัตถุดิบที่แม้แต่ผมเองเนี่ยปล่อยปลาหลากหลายชนิดมีปลายักษ์เต็มทะเลสาบเนี่ยแต่ปลาตัวเนี้ยผมยังไม่กล้าปล่อยเลย วันนี้ก็จะเข้าไปร้านไคจินกัน จะทำเมนูอะไรแล้ววัตถุดิบจะเป็นอะไร เดี๋ยวรอชมนะครับ เจอกัน
ลองใหม่อีกครั้งค่ะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย คือไม่มีงานทำใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อเลยมารอ
ติดตามหัวหน้า
ถูกว่า <laughs> เดี๋ยวนะนี่แป๊บนึงหันกล้องก่อน
หันกล้องเลยครับ
นี่นะครับตากล้องใหม่
คนหัวครัวครับ
<laughs> โอเค ตอนนี้ประชุมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมเข้าครัวเลยแล้วกัน ก็ไปดูว่าเมื่อกี้ฝากทีมงานเตรียมวัตถุดิบไว้แล้วจะเป็นอะไร เดี๋ยวตามไป โอเค อันนี้ถ่ายอยู่ป่ะไอ้เหี้ยถ่ายอยู่ป่ะ โอเค เดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อนอันในครัวพร้อมไหม พร้อมไหมครับ
ยังเลยครับตอนแรก
<laughs> โอเค เดี๋ยวช่วยกันเตรียมของก่อน เดี๋ยวเราจะ ระหว่าง รอทีมงาน set up นะครับ เดี๋ยวผมจะทำหน้าที่ถ่วงเวลา <laughs> ไม่ใช่ก็เตรียมของเดี๋ยวไปถามก่อนว่าแขกรับเชิญเราวันนี้เพื่อนๆ3คนที่ผมชวนมาเนี่ยมีใครรู้จักปลาชะโดมากน้อยแค่ไหน ไป สวัสดีครับหนุ่มๆอ่ะน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอีกแล้วนะครับน้องชิว G-Max เรานะครับก็เป็นหนึ่งใน ผู้กล้าใช้คำว่าผู้กล้าได้ไหมที่ไปตามหาวัตถุดิบนี้มาด้วยกันกับแก๊งคนหัวครัวแล้วกันแล้วก็นี่เรามี น้องเติร์ดก็เป็นขี้เมาคนหนึ่ง ไม่ใช่อันนี้เป็น graphic designer ที่ออกแบบกราฟิกต่างๆให้กับเวเปอร์ไคจินด้วยอีกหนึ่งคนที่เรียกว่าผมไว้วางใจรสชาติในการเรียกว่าแง่คิดในการกินเพราะว่าเป็นคนที่แสวงหาการกินสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดตรงนี้ก็มีน้องเจมส์นะครับก็
สวัสดีครับ
เนี่ยเรา เรียกว่าเป็นตอนแรกเนี่ยจะมีดาราดังช่อง7มาแต่เขาไม่ว่างก็เลยให้เจมส์มาแทน ไม่ใช่
เฮ้ย
นะเนี่ยเป็นนักแสดงช่อง7นะครับ
เป็นคนเดียวน่าจะเป็นคนเดียวในเนี้ยที่ไม่รู้เรื่องปลาอะไรเลยครับก็
อ๋องั้นเข้าเรื่องก่อนดีกว่าเราพูดถึงเรื่องปลาชะโดเอาคนที่ไม่รู้เรื่องก่อนดีกว่าเจมส์ ได้ยินว่าปลาชะโดเนี่ยเคยได้ยินไหมมันก็ชื่อนี้เคยได้ยินไหมตั้งแต่เกิดมา
คือได้ยินครับเคยได้ยินว่าปลาชาโดแต่ที่จินตนาการไว้ในหัวก็คือคล้ายๆเหมือนแบบ คือคำว่าปลาผมก็คิดแบบ ไซส์แบบปลาทูปลาก็แบบปลาก็คือปลาอะไรอย่างเงี้ย
ปลาก็คือปลาเอาโอเคก็คือไม่เคยกินไม่เคยรู้จักไม่เคยได้ยิน
อย่างเดียวที่รู้จักก็คือปลาแซลมอนกับปลาทูเนี่ยครับ
งั้นคนที่สองมาในฐานะนักชิมแล้วกันก็น่าจะเคยได้กินบ้างไหมอ่ะที่
อ่าฮะ เคย
เคยกินในชีวิตเนี่ยปลาชะโดเนี่ยเมนูอะไรบ้าง
ส่วนมากเป็นเขาเอามาทำพวก น้ำยา
อืม
น้ำยาแบบเอามาแบบว่าปลาช่อนแทนอะไรอย่างเงี้ยเอาชะโดมาแทนอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็พวกเมนู ตากแห้งปลาตากแห้งอะไรพวกนั้นอ่ะก็เคยเห็นแบบว่าเขาบอกไม่กินกันเพราะคาวชาวบ้านไม่ค่อยกินกันเลยต้องเอามาแปรรูป
อ่า อืม มีกลิ่นตัวมีอะไรที่
หรือมันใช่
อาจจะชัดใช่ไหมงั้นกลับมาที่ชิวนี่เขานอกจากเรียกว่าตกปลาเป็นอาชีพตกแม่งทุกวันตกเหมือนไม่มีงาน
ใช่ก็ไม่มีงานจริงครับ
อ้าว yes แต่ว่าเนี่ยเพราะว่าชิวเขาทำอุปกรณ์ตกปลาด้วยแล้วก็ไป test คันเบ็ดไปอะไรเนี่ยหลายๆครั้งอ่ะก็ไปหาปลาชะโดนี่แหละ
ใช่ครับก็
ทำไม ถึงชอบตกปลาชะโด
ด้วยความดุของเขา สู้สนุกอาจจะกินสนุกเวลาเขาล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมมันตอนที่เราไปเขาแหลมกับพี่ภูมาอย่างเงี้ยอันนั้นเราลองตกแบบเหยื่อสดใช่ไหมก็คือใช้ไส้ปลาทูเวลาเขากัดเหยื่อวิ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นปลาน้ำจืดที่พละกำลังแรงค่อนข้างดีใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
คมมาก
แล้วก็
ใช่ฟันผม
มันน่ากลัวคือไม่มีอะไรในสภาพแวดล้อมธรรมชาติเขาอะทำเขาได้แล้วมันเลยเป็นเหตุผลที่เราผมอยากที่จะจับต้องอันนี้แล้วลองมายกว่าเฮ้ยเราหาวิธีที่จะสร้างคุณค่าให้กับเนื้อเขาด้วยได้ไหมเพราะว่าสถิติทั่วโลกอะปลาชะโดไปที่ไหนอะเขา
ครับ
ไปทำลายท้องถิ่นนะแม้แต่ในน่านน้ำไทยคือบอกได้ว่าเขาเป็นเพสเป็นสัตว์ที่ไม่ต้องการ
ทำลาย
เขาเรียกว่าปลาเอเลี่ยนอ่ะ
อ่ะ
เนี่ยจินตนาการปลาชาโดในหัวของผมนี่เป็นเหมือนแบบ
ชาโดชาโดชา
เออ
Shadow Shadow
โดชาโดชาโด
ใช่
มาเป็นเงาเลย
ปลาชาโดปลาชาโดคือเห็นเป็นแบบ เหมือนเป็นจระเข้ตัวใหญ่เอเลี่ยนอะไรอย่างงี้แบบ
มันก็
อ่
มัน
คือมันไม่ได้เป็นแค่ปลาทูในหัวผมแล้วไงตอนเนี้ย
า
ใช่ครับ
รู้ไหมมันเดินบนบกด้วย
จริงเหรอ
จริงจริงผมถือว่าที่เนี่ยผมปล่อยปลาได้หลายชนิดแล้วมันไม่ทำอะไรระบบนิเวศเพราะเป็นบ่อปิดแต่หนึ่งชนิดที่ผมไม่ยอมปล่อยก็คือปลาชะโดเพราะกลัวระบบนิเวศของทะเลสาบจะพังเหมือนกันแต่มันเป็นปลาที่อันตรายมากเพราะอะไรเดี๋ยวไปขยายความให้ฟังต่อกันตอนนี้น่าจะเริ่มหิวแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมเข้าไปเตรียมตัวดีกว่าเดี๋ยวเราเตรียมมูฟ
ครับผม
ไป นั่งสบายกันนะยังไงเดี๋ยวผมเข้าไปเช็คของในครัวอีกนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเตรียมทำออกมาลองให้ชิมดูแล้วกันวันนี้เตรียมไว้3คอร์สทั้งหมดโอเค ชันชันชัน ออกมาสภาพแห้งกริบมีใครรู้ไหมนี่เรียกว่าอะไร
ปลาน้ำจืดครับ
ถูกต้องครับรางวัลให้ชิวหน่อย5 วิ <laughs> อันนี้แหละครับคือปลาชะโดที่เราใช้ทำในวันนี้ ถ้าสงสัยว่าทำไมมันแห้งกว่าปกติเพราะอันนี้เราเอาไปเอชหรือการบ่มเป็นเทคนิคที่ผมใช้ที่ไคจินอยู่แล้วนะก็ตามที่เราคุยกันเมื่อกี้จุดอ่อนของเนื้อปลาชะโดเนี่ยคือ 1 แห้ง
ใช่
2 เหม็นคาวแล้วก็ 3 จืดใช่ไหมที่เราคุยกัน 3 อย่างวันนี้เรามีใช้ทั้งปลาชะโดสดแล้วก็ปลาชะโดที่ผ่านการบ่มมาสำหรับผมเนี่ยวัตถุดิบอ่ะเขามีเสน่ห์ของเขาแต่ละตัวแต่ละอย่างที่เราใช้เนี่ยไอน์สไตน์เคยพูดไว้ถ้าคุณวัดความสามารถของปลาในการปีนต้นไม้ปลาตัวนั้นจะไม่มีค่าอะไรเลยเพราะฉะนั้นเอกลักษณ์ของเนื้อปลาชะโดเนี่ยที่ผมมองว่าเป็นจุดแข็งอ่ะก็คือความเหนียวหนึบของเนื้อเขาซึ่งวันนี้เราก็จะไปแปลสภาพเป็นอาหารมาด้วยนะครับในสไตล์ของผมกับร้านไคจินแล้วก็เวเปอร์นี่แหละที่ลองทำมาดูอันนี้ก็คือเป็นการเอาไปแขวนในตู้
ใช่ใช่
ที่เก็บอุณหภูมิกับความชื้นเสถียรเป็นเวลานี่ก็เกือบ2 อาทิตย์ละจนแห้งแล้วก็อันนี้เราชโลมด้วยมิโซะเข้ามาทำให้กลิ่นคาวของปลาชะโดเนี่ยมันแทบจะหายไปเลยอันนี้อยากให้ลองดมนิดนึงไม่ต้องจับก็ได้เดี๋ยวกลิ่นติดมือแต่ว่าเนี่ย
อืม
นะคือกลิ่นอ่ะมันไม่เหมือนเหม็นคาวเหมือนพวกปลาชะโดที่อื่นทั่วไปมันมีกลิ่นมิโซะที่ช่วยเข้ามากลบปลา2
ดีไปเลย
อาทิตย์มันคือปลาเกือบไม่ตากแห้งมันไม่แห้งสนิทด้วยไงมันจะเกิดเป็นปลาเน่าด้วยซ้ำแล้วอันเนี้ยการ
แล้วนี่เน่าไหมครับ
เน่า
ไม่เน่าไม่เน่าไม่เน่า ไม่หวานเน่าครับไม่ใช่นะครับ
เออต้องบอกว่าเน่าครับ
เนื้อตรงนี้เนี่ย มีกลิ่นที่น้อยลงแล้วเนี่ยการบ่มเราสูญเสียปริมาณเนื้อแล้วความชื้นก็จริงแต่รสชาติอ่ะมันจะ intensify หรือว่าชัดขึ้นเพราะมีน้ำน้อยลง
ปลามันดุขนาดไหนเจอสาเกไปช็อตเดียวมันก็เดี้ยงเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยจังหวะนี้ดี
น่าจะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่เอาให้คนที่ไม่เคยเห็นดูกัน เนี่ยดูฟันสิ
อย่านิ้วเข้าไป
เนี่ยฮะ นี่บอกเนี่ยคือเขาเป็นเยอะใหญ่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 เฮ้ยจริงๆแม้แต่ตอนที่เขาตายแล้วเนี่ย
เนี่ยตั้มโดนฟันแล้ว
เขาเป็นเอเพกเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
แล้วนี่ชิวก็จ้องฟันเขาอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ชิวเริ่มเสี่ยวแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสาระตั้มต้องเป็นคนที่ให้ความรู้ดิทำไมคุณมาเล่นมุกใต้สะดือไม่ได้ไม่ได้อ่ะกลับมานะครับโอเคเนี่ยจะเห็นว่า เรียกว่าอาวุธในการล่าเหยื่อเขาเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเขาสามารถกัดที่บอกว่าทิวพูดไปแล้วทำไมบอกปลาแหว่งคือปลาที่เขากลืนไม่ได้อะเขากัดอ่ะมันแหว่งเป็นตัวซีตามรอยฟันเขาเลยนะโครงกระดูกกระโหลกเขาเนี่ยฟังนะ หัวเขาเนี่ยแข็งจริงเด็กๆเนี่ยไม่เชื่อฟังพ่อแม่
เฮ้ยแต่
คนละแข็งแก้ให้กูหน่อยพี่
มันดู มันดูเหมือนงูจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่ก็ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า snake head จริงๆนะครับก็คือหัวงูข้อดีของเขาก็มีก็คือเขาเป็นปลาที่รั
รักลูก
กลูกมากเพราะฉะนั้นเขาจะอยู่เหมือนว่า เลี้ยงลูก
เฝ้า
เฝ้าดูลูกอยู่ตลอดเวลาก็เป็นปลาที่นักตกปลาหลายคนแสวงหาจะเห็นว่ายูทูบเบอร์นักตกปลาหลายคนเนี่ยก็จะวนเวียนอยู่กับชะโดนี่แหละเพราะว่าเป็นหนึ่งในปลาเกมที่ทั่วโลกเนี่ยเขาก็แสวงหาถือว่าเป็น
ใช่ครับ
trophy ได้ในเกมกีฬาแต่วันนี้เรามาดูกันว่าในเชิงเป็นวัตถุดิบเนี่ยจะรอดไหมโอเคเดี๋ยวเอาไปเข้าครัวกันดีกว่า โอเคสำหรับคอร์สแรกก่อนนะครับอันนี้จะเป็น ปลาชะโดลุยสวนสไตล์ไคจินนะครับก็น่าจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วว่าคนชอบทำปลาช่อนลุยสวนก็จะใส่พวกเครื่องเทศเครื่องอะไรเพราะว่าดับกลิ่นดินที่ว่านั่นแหละอันนี้เราก็มาใช้คล้ายๆกันอันนี้จะเป็นเนื้อปลาชะโดที่ dry age มากับมิโซะแบบที่บอกนั่นแหละแล้วก็เรา จะเสิร์ฟแบบสไตล์ modern หน่อยๆใบชะพลูเป็นพืชของสวนเราอันนี้เป็นใบชะพลูปลอดสารพิษจากแปลงผัก ของ nichadathani เราเองอันนี้ก็จะเป็นซอสที่ผสมขึ้นมามีความลูกครึ่งคล้ายๆกับซอสพอนสึของญี่ปุ่นก็เปิดมาเป็นตัวที่มีความขมเบาๆก็มีความเปรี้ยวสดชื่นมีใบ spearmint กินเพิ่มความเย็นเพื่อทำให้มันไม่เผ็ดจัดจ้านเกินไปเพราะคอร์สต่อไปเราก็ยังไม่หนักเท่าไหร่นะครับ
นี่คือเป็นชาโดทอดใช่ไหมครับที่
ชอบเวลาดอเขาเรียกชะโดมากเลยชาโด
ดู
คาราเกะไม่ได้พวกนี้เล่นไม่ได้ไม่ดี
เราเชื่อเราเชื่อ
เคยไปตรวจ DNA ไหมครับ โอเคครับคอร์สแรกนะครับปลาชะโดลุยสวน
ขอบคุณครับ ใบไม้นี่กินได้เลยใช่ไหมครับ
มันต้องกินคำเดียวหมดเลยใช่ไหม
ต้องกินยังไงครับ
ว่ะกินไงดีวะ
คำเดียวนี้ไม่
ใส่ปากแล้วเคี้ยวครับ
เอาไหมล่ะเอาไหมมา
น่าจะ
ไม่น่าได้ครับ
ขัดอยู่กับปลากรอบ
ครับก็ใช้ตะเกียบคีบกินได้เลยครับกินผสมผสานกัน
โอเค
นะครับก็ฉีกใบไม้ คีบยกกัดกินได้เลย
ชิวอย่าดูดนะใบไม้นะ
เดี๋ยว
ต้องซอยต้องยำก่อนพี่
กูเกลียดมากเลยไอ้หัวหน้าเผ่า
อุ้ย อร่อยอ่ะ ชอบกลิ่นนะ
ระวังเติร์ด ผมเจอหลายรอบแล้ว
เป็นไงครับเมื่อกี้คอร์สแรกเป็นไงบ้างในฐานะคนไม่เคยกินปลาชะโดมาก่อนกินไปรู้สึกเป็นไง
ถ้าไม่บอกนี่คือแบบไม่รู้เลยนะว่าเป็นแบบปลาชาโดอ่ะ
เพราะเราไม่เคยกินอยู่แล้วอ่ะ
เออ ใช่คือ
ไม่บอกจะรู้ได้ยังไง
ใช่คือ ไม่ถ้าไม่บอกว่าเป็นปลานี่แบบคือไม่รู้วัตถุดิบเลยแต่คือจะบอกว่ามันมีความหอมของ สมุนไพรปะ
สมุนไพร
แล้วเติร์ดนะครับเป็นไงนักชิมระดับนี้แล้ว
คือปลาด้วยความที่มันจืดอยู่แล้วอ่ะแล้วเราก็มาเจอกับเครื่องเทศพวกสมุนไพรอะไรเงี้ยผมว่าชะโดก็ต้องเอามาทำลักษณะนี้แหละใช่ไหมที่แบบมีสมุนไพรมีเครื่องเทศเข้ามา
ที่พยายามชูเมื่อกี้คือความอูมามิที่เพิ่มมาอีกนิดนึงผ่านการบ่มปลามาเพราะถ้าไม่บ่มอ่ะคิดว่าปลาทอดจะจืดกว่านี้อีกถ้าไม่อัดแบบเกลืออัดน้ำปลาแล้วมันจะเป็นเรียกว่าเป็นรสชาติเค็มโดดไปโทนเดียวเนาะแล้วชิวเป็นไง
ไม่ถ้าทำอย่างเงี้ยออกมาพวกปลานิลปลากระพงปลาอะไรผมว่าไม่ต่างเลยนะด้วยที่เอามาทอดด้วยอะไรเงี้ยรสชาติ
อาจจะยังไม่ชัดใช่ไหมความรู้สึก
ใช่
อ๋อ ข้อต่อไปเป็นอะไรวะ
ครับ
<laughs> เป็นปลาชะโดน้ำยานะครับแต่ว่าทำเป็นสไตล์ cabbage roll แบบญี่ปุ่นเอาเนื้อปลาชะโดสับนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยก็ใช้ผักกาดในการห่อเพื่อกักความชื้นให้เนื้อปลาชะโดเนี่ยไม่ออกไป ข้างนอกมากแล้วยังได้เนื้อปลาชะโดแบบเต็มคำมากกว่าเวลากินน้ำยาที่อื่นเพราะปกติเป็นน้ำยาที่อื่นเนี่ยเขาก็จะสับเนื้อละเอียดมาจนไม่ค่อยเจอเนื้อเลยนะครับส่วนตัวซอสเนี่ยก็เป็นซอสน้ำยาแบบประยุกต์ของที่ร้านเราเองนั่นแหละ
โอ้ โหเนื้อปลาเต็มๆเลย
นี่
ช่างแม่งกันใช่ไหมครับ
ข้างใน
นี่ต้องให้ดูข้างใน
นี่ซูม
นี่มีการโร
มีเห็ดหอมอยู่ข้างในด้วย
ใช่ ก็ใช้กลิ่น earth tone ของเห็ดมาประกบคู่กับปลาชะโดเหมือนกันนะครับ
ผักนิ่มมากครับ
เชฟก็เอามีดมาวางเงียบเลย
<laughs> เงียบเลยเป็นไงนะครับน้องเจมส์
แป๊บหนึ่งมีดอยู่ใกล้
โอเคไปก่อนนะ
โอเคครับต้นว่าไงครับ
โอเคครับดีอร่อย
โอ้โหขอบคุณครับอามาชิวอ่ะ
เนื้อเด้งมากพี่โยนชั้นหนึ่งขึ้นมาชั้น3เลย
โอเคเขาไม่ได้ดีเขาไม่ได้ดีเลยครับเป็นไง
คลาสสิก คลาสสิก
คลาสสิก
แย่งกันเม้นด้วย
feel แบบอร่อยอร่อยรีบเลยพอโยน อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในตัวที่ห่อมาเนี่ยมันคือมีหมูไหมหรือว่าแค่
ไม่มีครับอันนี้คือเนื้อปลาชะโดล้วนเลย
อ๋อ เนื้อแน่นดีเนาะ
เนื้อแน่น
ใช่เด้ง
แน่นแล้วก็เด้งแล้วก็นุ่ม
เด้งยังไงเด้งยังไง
แบบโยนไปชั้นหนึ่งขึ้นมาชั้น3เลย
อ๋อ
โยนไปชั้นหนึ่งขึ้นมาชั้น3เลย
อร่อยครับคลาสสิกเป็นเมนูคลาสสิกที่ รสชาติก็แบบไทยเลยอ่ะไทยจัดเลย
เนื้อปลามันค่อนข้างแบบฟูแล้วคือมันแน่นอ่ะโดยที่แบบไม่ต้องมีไส้
อันนั้น
ดีนะจับแค่พุง
ทั้งตัวตอนเนี้ย
โอเค
เดี๋ยวเราจะไป main course ต่อละเป็นตัวที่ผม คิดว่าน่าจะทำให้ตื่นตระหนกกันในระดับหนึ่ง
เนี่ย
เฮ้ย
ส่วนองค์ประกอบของเมนูต่อไปจะเป็น ชะโดป๊อกของโจ้
พี่อันนี้
อันนี้ป๊อก
ทำไมเป็น short body อย่างเงี้ย
เวลาก่อน
เฮ้ย
short body อะไรเนี่ย
ใช่
ซูมหน้าหน่อยซูมหน้าหน่อย
หน้าผมอ่ะ
นี่หน้าชะโดเนี่ย
กับว่าทำมา
เฮ้ยโหใช่เลยอ่ะ
แต่อันนี้นะครับอันนี้เป็น หมูเหมือนหมูชาชูแต่เป็นชาโดชาชูแล้วกัน ก็คือการเอาเนื้อปลาชะโดหั่นเป็นริ้วเลาะก้างออกแน่นอนเรากินอาหารสไตล์นี้เราไม่อยากจะก้างปลาอีกแล้วเอา เลาะเนื้อออกมาแล้วก็ค่อยๆม้วนม้วนม้วนแล้วก็เอาไปนึ่งนะครับออกมาก็จะเป็นแค่หมูชาชูไว้แต่งในราเมนของเรา ของปลาชะโดคือเนื้อต้นใช่ไหมเนื้อพาสต้า แล้วมันเหนียวเนี่ยครับมันแห้ง อันนี้รู้ไหมคืออะไร อันเนี้ยที่เขาเรียกนารูโตะกันการ์ตูนนารูโตะก็มาจากลูกชิ้นปลาญี่ปุ่นนี่แหละใช่ที่ใส่ลายชมพูที่มันจะวนๆอย่างเงี้ย
อันนี้มันโมไม่สุดอ่ะพี่
ก็ สวยแล้ว homemade ต้องดูอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราทำให้มันสวยเกินไปเดี๋ยวมันจะดูแบบเหมือนไปซื้อมาไงนี่เราต้องการความ real
แต่อันนี้คือซื้อมาแหละ
ครับครับ ไม่ใช่สิ ครับเราจะใส่เกลือนิดนึงนะครับเอาเกลือมาโรยหน่อย
นี่คือเหมือนชโลยอเลย
ประมาณนั้นครับมีความคล้าย
ๆเมื่อกี้โรยอะไรไปอะครับ
เกลือครับเป็นอีกหนึ่งปลาที่ความจริงเรียกว่าสีสันเขาเปลี่ยนชัดเจนตลอดช่วงอายุเขาเลยเกิดมาเนี่ยตัวแดงแป๋เลย แดงแจ๊ดเลยแล้วก็เริ่มมีลายมากขึ้นเสร็จเริ่มดำแก่ตัวไปเนี่ยก็เริ่มหนาขึ้นแล้วก็เริ่มทำมึนไปอีกแต่เหลืองเขียวแล้วก็หัวยิ่งโตโอเค เชฟโจ้ครับเซิร์ฟ แล้วก็ main course ของเรานะครับ
ขอบคุณครับ
ร้อนจริง
ก่อนทานนี่เป็น
ไขมันของเขาเราก็ไปสกัดมาเป็นน้ำมันนะครับ
ไม่ใช่ปลาชะโดพี่ของเขาอ่ะ
oil ฮะ อะไรนะครับ
ของปลาเขาเหรอใช่ไหมเมื่อกี้ต้องการจะเล่นแบบนี้
ใช่พี่เขาไม่ฟังแล้วเสียใจ
ไม่ได้ยินเล่นว่าอะไรวะ
ไม่ใช่ปลาชะโดพี่ของเขาอ่ะ
ฮะ อะไรนะครับ
อุ้ยแต่ texture มันดูแบบ รู้เลยนะ
มันก็ดูรู้นะเพราะมันไม่ใช่แป้ง
ใช่
ดูรู้ว่ามัน
โอ้
ครับ
อันนี้คือเส้นคือปลาล้วนๆเลย
ปลา 100% เลยครับ
ไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ
เมื่อกี้แอบคิด
มันจะคาวได้ยังไงล่ะ
เพราะมันเป็นปลา
แอบคิดถึง
ใช่
ทาโร่
เดี๋ยวโดนไล่ออกมุกประจำบริษัท
ใช่
ครับพี่
แอบคิดถึงทาโร่อะปลาทาโร่
มีว่ามันก็ concept เดียวกันนะเอาจริงๆใช่แต่ทาโร่เขาอาจจะใช้แป้งเยอะกว่านี้
เป็นไงคำแรกรู้สึกไงบ้าง
อร่อยครับมันแปลกเนี่ยมันไม่เหมือนกับ
ไม่น่าจะมีใครพี่เลเราปลาชะโดมาทำอะไรแบบนี้
ลืมภาพปลาชะโดไปได้เลย
ถ้าเกิดว่าไม่บอกว่าเป็นชาโดนี่คือนึกไม่ออกเลยนะ
ชาโด
ไม่บอกเป็นชาโดผมนึกว่าเป็นชาเขียวแล้วเนี่ย
ได้อันนี้ได้
อันนี้ได้
อันนี้ได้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 
ชอบแบบชอบ texture ของมันอ่ะมันแปลกดีอ่ะ
จะแปลกไปจากราเมนทั่วไปหน่อย
ตัวชาชูจ้าบ
ไปไงโอเค
ถ้าหลอกว่าเป็นหมูก็
มีความคล้ายแต่ว่า
texture มันได้
มันจะแห้งกว่าครับ มันไม่มีมัน
มันแห้งกว่า
หมูเนาะชามเนี้ยคือว่าใครลดน้ำหนักอยู่เนี่ย เสริมผักอีกนิดเดียวอ่ะนอกเหนือจากนั้นอ่ะเรียกว่าโภชนาการอ่ะถือว่า healthy เลยอ่ะครับผมโอเคงั้นก็ระหว่างกินอยู่ไม่มีอะไรครับปิดเทปดีกว่าเพราะว่า ขี้เกียจละ โอเคกล้องหลักอยู่ไหนงงกล้องนี้นะกล้องนี้นะ ก็โอเคครับ วันนี้ก็เทปเบาๆเรียกว่า อาจจะสื่อให้เห็นว่าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยอย่าไปเปรียบเทียบเลยว่ามันมีอะไรที่เหนือกว่าอะไร ผมว่าทุกวัตถุดิบเนี่ยถ้าคุณชอบทำอาหารคุณอยากใฝ่หาความรู้เนี่ยถ้าคุณลองมาศึกษาหาวิธีเล่นกับมันโดยเฉพาะผมชอบเรื่องปลาเนี่ยผมว่าคุณสามารถดึงจุดเด่นของเขาออกมาได้อ่ะคนอื่นมีอะไรอยากเสริม wrap up หน่อยไหมครับไม่ไงชิว
ก็ผมว่า ถ้ากินไปเนี่ยมูลค่าที่ผมเคยเห็นมาของปลาชะโดเนี่ย มันต่างขึ้นไปเยอะมันทำมาอย่างเงี้ยมันดูดีขึ้นเยอะมากด้วยรสชาติต่างเลยลืมภาพปลาชะโดได้เลย
ผมว่าก็ดีนะครับที่เห็นคนใช้ปลาไทย แล้วแบบปลาที่ไม่ใช่แค่ปลาไทยด้วย เป็นปลาที่คนอื่นเขาอยากกำจัดอะแล้วมันแพร่พันธุ์ได้มันเยอะเยอะมากไปหมด ไม่เรื่องจริงก็ไม่ได้อยากจะแนะนำให้เฮ้ยคนแห่กันมากินนะเพราะทุกอย่างมันก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ว่าอยากให้เข้าใจว่าแบบปลาชะโดมันก็กินได้แหละ ไม่ใช่กินไม่ได้ก็ออกมาก็โอเคเหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เจมไม่ได้รู้เรื่องปลาเยอะนะ แต่ว่าอย่างตัวเจมเองอยู่แล้วอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเห็นด้วยกับการใช้ทรัพยากรในประเทศให้มันคุ้มค่าแล้วก็แบบสร้างมูลค่าให้กับมันอย่างเงี้ยครับก๋วยเตี๋ยวราเมนแบบหนึ่งจานอย่างเงี้ยทำมาจากปลาทั้งหมดอย่างเงี้ยมันเป็นไอเดียที่แบบ มันดีมากครับแล้วเรารู้สึกแบบพี่ตั้มเปิดหูเปิดตาทำให้ผมได้รู้ว่าหุยอาหารมันยังแบบไปได้อีกไกลเลย โดยที่เราไม่ต้องแบบ innovation จากต่างประเทศแต่เราสามารถทำเองได้ในประเทศไทยอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้ก็แบบประทับใจมากครับ
โอ้ยอยู่เป็นไว้อยู่เป็นอยู่เป็นอยู่เป็นขอบคุณมากมากครับโอเคถ้ายังไงก็วันนี้เทปเบาๆกันนะครับ ก็แค่ wrap up ประสบการณ์ลองท้าทายทำวัตถุดิบใหม่ๆยังไงอยากเห็นพวกผมเองสาระตั้มคนหัวครัวไปไหนก็ฝากกดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ อยากให้ลองเอาวัตถุดิบอะไร มาขึ้นในร้านไคจิน หรือว่าอยากให้ผมลองไปตามหาอะไรอ่ะก็ลองแนะนำมากัน ก็ เท่านี้แล้วกันเนาะโอเคไปสวัสดีครับ